สวัสดีครับ ผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีกว่า 20 ปีแล้วในวงการบันเทิง ฐานะนักแสดงนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาก็คือเจ้าของธุรกิจครับ
ผมพริษฐ์ วัชรสินธุครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำอยู่ 2 อย่างครับ อย่างแรกคือทำหน้าที่เป็นผู้บริหารหรือว่า CEO ของบริษัทสตาร์ทอัพด้านการศึกษาที่พัฒนาแอปพลิเคชันด้านการเรียนชื่อว่า StartD อย่างที่ 2 ก็คือบทบาทในการรณรงค์ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ประเทศเรามีกฎหมายสูงสุดของประเทศ ที่มีที่มากระบวนการจัดทำและก็เนื้อหาที่เป็นประชาธิปไตย ก่อนหน้านี้ผมเคยทำงานในภาคเอกชนที่บริษัท McKinsey ก่อนจะลาออกมาลงเลือกตั้งในปี 2562 สังกัดพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่าพอหลังจากการเลือกตั้งแล้วพรรคตัดสินใจไม่รักษาคำพูดและเข้าร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ผมก็ตัดสินใจลาออกจากพรรคทันทีเพราะว่าเห็นว่าอุดมการณ์นั้นไม่ตรงกันอีกต่อไปแล้วครับ
แป๊ะบางสนานพิธานทรงอำพลศิลปินเพื่อประชาธิปไตยครับ
ชื่อวิทย์ก้องธรนินครับชื่อเล่นชื่อโอจีฟครับปัจจุบันก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเหล็กนะครับมีโรงงานอยู่3โรงครับแล้วก็เคยทำงานการเมืองมา10 ปีแล้วครับเคยอยู่กับพรรคเพื่อไทยครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพรรคก้าวไกลครับ
ลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวด้านประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนค่ะ
ก๊อฟ ณัฐพล โตวิจักขณ์ชัยกุลครับ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
ชื่อภาลินีงามพริ้งนะคะคนก็เรียกว่าพอลินเป็นที่รู้จักกันในหลายวงการนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของวงการฟุตบอล
ก็เห็นว่ามันมีปัญหาเยอะในประเทศนี้ แล้วก็จริงๆ เราไม่ได้หวังอยากเป็นนักการเมือง แต่เราหวังอยากจะเป็นเสียงเสียงหนึ่งที่ส่งไปให้ประชาชนในประเทศได้รู้ว่าประเทศนี้มันกำลังมีปัญหาอยู่ เราต้องลุกขึ้นมาแก้ไข แล้วเราคิดว่าอย่างน้อยถ้าเราออกมาส่งเสียง มันจะทำให้คนหันมาสนใจการเมือง แล้วก็ตื่นตัวในการที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศนี้ฮะ
ตอนนี้นะครับมันต้องลงแรงลงใจจริงๆแล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นพรรคอะไรบริหารประเทศเนี่ยครับผู้ประกอบการอย่างผมก็ยังกระทบไม่มากเท่าวันนี้วันนี้เนี่ยกระทบจริงๆครับกระทบถึงขั้นที่ว่ามันเป็นจุดหักเหแล้วว่าบริษัทอาจจะล้มลงไปเลยก็ได้และขนาดผู้ประกอบการอย่างผมยังหนักขนาดนี้แล้วคนหาเช้ากินค่ำจะหนักขนาดไหนตอนนี้มันทุกคนต้องช่วยกันแล้วครับมันรอไม่ได้แล้วจริงๆครับ
นับตั้งแต่อนาคตใหม่จนถึงพรรคก้าวไกลในปัจจุบันนะคะได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนค่ะว่าพรรคก้าวไกลทำหน้าที่ในฐานะของตัวแทนนะคะของราษฎรอย่างแท้จริงนะคะพยายามที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนนะคะโดยที่ไม่หวาดหวั่นกับอำนาจใดๆนะคะ
คือการทำงานของพรรคก้าวไกลคือการทำงานของคนที่อยู่ไม่เป็น อยู่ไม่เป็นในที่นี้คือเมื่อคุณเห็นอะไรที่ผิดปกติ อะไรที่มันไม่ถูกต้อง คุณต้องพูดได้ ตรวจสอบได้ หาความจริงได้ ซึ่งประเทศเราต้องการสิ่งนี้
ต้องยอมรับค่ะว่าพรรคก้าวไกลคือหนึ่งในพรรคการเมืองนะคะที่ให้ความสำคัญกับการผลักดันนโยบายเรื่องของการส่งเสริมนะคะสิทธิมนุษยชนและการการันตีนะคะว่าคนไทยทุกคนเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองภายใต้กฎหมายเดียวกันและมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันค่ะ
ช่วงนั้นลังเลอนาคตใหม่คืออะไรจริงหรือเปล่าไปแค่ไหนแล้วจะยืนอยู่ฝั่งไหนคือมันคิดเยอะถ้าสมมุติว่าอนาคตใหม่เนี่ยพอเกิดพรรคขึ้นปั๊บได้สสปุ๊บแล้วเราไม่รู้ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาจะไปร่วมกับเผด็จการไหมถ้าไปร่วมกับเผด็จการหมดที่ยืนเลยครับแปรบางสนานไปไหนไม่ได้เลยครับแต่หลังจากที่เราดูการทำงานอย่างที่เรียนก็คือว่าอ๋อเข้ามาเพื่อการเปลี่ยนแปลงจริงๆเพราะฉะนั้นก็น่าจะตรงกับความคิดที่เรามีอยู่เลยเสนอตัวมาร่วมกับก้าวไกลครับ
ประเทศที่มีโครงสร้างทางการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยนะครับประเทศที่มีโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่แข่งขันกับนานาชาติได้แต่ก็มีการแข่งขันที่เป็นธรรมภายในประเทศโครงสร้างทางสังคมที่ลดความเหลื่อมล้ำและก็คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับท้ายสุดแล้วต้องเป็นโครงสร้างทางการเมืองที่ไม่ฉุดรั้งการพัฒนาของประเทศเป็นโครงสร้างทางการเมืองที่โอบรับความฝันของประชาชนทุกคนแล้วก็เป็นโครงสร้างทางการเมืองที่พร้อมจะนำพาประเทศเราเนี่ยเดินไปพร้อมกับสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นคงครับ
เราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วผมเชื่อว่าพลังของก้าวไกลพลังของแปรบางสนานเมื่อมารวมกันไม่ว่าจะเปลี่ยนได้มากหรือเปลี่ยนได้น้อยก็ขอให้ได้เปลี่ยนเพื่ออนาคตของลูกหลานเรา
เพราะลินอยากให้พรรคก้าวไกลเนี่ยก้าวไกลสมชื่อ แล้วก็เป็นความหวังและเป็นบรรทัดฐานใหม่ของการเมืองไทยในอนาคต
เราต้องการสร้างประเทศนี้ให้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงนะคะ คนไทยเนี่ยมีสิทธิและเสรีภาพอย่างแท้จริงนะคะ ไม่มีองค์กรหรือสถาบันทางการเมืองใดนะคะ ที่มีอำนาจเหนือประชาชนหรือเหนือกฎหมาย
แล้วก็คิดว่าอย่างน้อยถ้าเราทำไม่ได้เราก็เป็นตัวอย่างให้คนข้างหลังเนี่ยได้รู้ว่าการลุกขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องเสียหายมันทำให้สังคมดีขึ้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่เราหรือคนรอบข้างแต่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับคนในอนาคตที่จะอยู่ในประเทศนี้ต่อไปด้วย